ถ้าคุณอยากไปแอนตาร์กติกา คุณจะต้องผ่านที่นี่ก่อน Drake Passage ช่องแคบที่ถูกขนานนามว่า ทะเลที่โหดที่สุดในโลก ที่นี่มีทั้งลมที่พัดไม่หยุด คลื่นที่สูงกว่าตึกสามชั้น และสภาพอากาศที่เปลี่ยนเร็วกว่าความคิดของคุณ และแม้จะน่ากลัว แต่มนุษย์ก็ยังเลือกจะผ่านมันทุกปี Drake Passage คือช่องแคบทางทะเล ที่ตั้งอยู่ระหว่างแหลมฮอร์นของทวีปอเมริกาใต้และทวีปแอนตาร์กติกา ที่นี่เป็นทางผ่านหลัก ในการเดินเรือระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิก และเป็นจุดที่ลมกับคลื่น เคลื่อนไหวได้อิสระ เพราะไม่มีแผ่นดินมาขวาง ความกว้างกว่า แปดร้อย กิโลเมตร ความลึกเฉลี่ยมากกว่า สามพันห้าร้อย เมตร และคลื่นจะสูงถึง สิบถึงสิบห้า เมตรในวันที่มีพายุ สำหรับนักเดินเรือที่นี่ไม่ใช่แค่เส้นทาง แต่มันคือบททดสอบของจิตใจ สาเหตุที่ Drake Passage ขึ้นชื่อว่าโหด เพราะกระแสน้ำ Antarctic Circumpolar Current ซึ่งเป็นกระแสน้ำที่ไหลแรงที่สุดในโลก บวกกับลมตะวันตกที่หมุนรอบโลกได้โดยไม่มีอะไรกั้น เมื่อกระแสน้ำแรงบวกกับลมแรง และบวกกับไม่มีเกาะบังคลื่น สิ่งที่ได้คือ ทะเลที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา กับคลื่นยักษ์ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย และการเดินทางที่ไม่เคยรับประกันความเรียบง่าย คนที่ผ่าน Drake Passage ครั้งแรกมักจะเมาเรือจนพูดไม่ออกสองวัน บางคนเมาเรือจนขยับตัวไม่ได้ บางคนยืนอยู่บนดาดฟ้าเพื่อดูว่า เรือลำนี้จะรอดไหม แต่ทุกคนพูดตรงกันว่า ถ้าผ่าน Drake นี้ไปได้ ทุกอย่างที่รออยู่ข้างหน้าจะคุ้มค่าแน่นอน ในศตวรรษที่ สิบหกถึงยี่สิบ นักเดินเรือที่กล้าข้าม Drake ถูกยกย่องว่าเป็นของจริง บางคนรอด บางคนไม่ เรือหลายลำจมหายระหว่างทาง แต่ทุกคนที่รอดมาพูดเหมือนกันว่า Drake เปลี่ยนชีวิตพวกเขา ไม่ใช่แค่เพราะมันอันตราย แต่เพราะมันทำให้พวกเขาได้เห็นว่า ธรรมชาติยิ่งใหญ่แค่ไหน Drake Passage ไม่ได้สวยเหมือนโปสการ์ด แต่มันคือเส้นทางที่ใครก็ตาม ที่อยากไปให้ถึงที่สุดของโลกต้องข้าม ถ้าคุณเคยกลัวคลื่น กลัวพายุ หรือกลัวการออกนอกเขตปลอดภัย แค่คิดถึงช่องแคบนี้ไว้ เพราะบนเส้นทางที่โหดร้ายที่สุดบางครั้ง ก็มีสิ่งสวยงามรออยู่ตรงปลายทางเสมอ